สวัสดีครับแฟนๆสมบัติครับ วันนี้พามาดูลูกควายงามครับ ลูกควายงามตัวนี้ครับ ธันวานี้ได้ปีหนึ่งครับ ดู สิบเอ็ดเดือนครับ เป็นลูกควายงามครับสิบเอ็ดเดือน ตัวนี้ต้องการปล่อยครับ หนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับ หนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับ เป็นลูก ควายผสม สวยครับ ควายงามตัวนี้สวยมากครับดูครับ หน้าตาหล่อครับ ดูไปเรื่อยๆครับ ผิวเขา ขาใหญ่ครับ เล็บใหญ่ครับ ท้ายครับ ท้ายสวยงามครับ ท้ายสวยครับ หนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับ สนใจทักมาได้ครับ ศูนย์หกสอง สองเก้าหกเจ็ด หกหนึ่งสี่ครับ ควายงามครับสอสมบัติครับ ควายงามสอสมบัติครับ สนใจทักมาครับ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันบาทครับ ขอบคุณมากครับ